ความคิดถึงครับมีชายคนหนึ่งเนี่ยคิดถึงครอบครัวมากอยากจะกลับไปอีกจังหวัดหนึ่งไปหาครอบครัวแต่กลายเป็นว่าไม่มีรถ ขับกลับก็เลยไปขโมยรถชาวบ้านครับไปขโมยรถกระบะของชาวบ้านหวังว่าจะขับรถคันนี้กลับไปหาคนในครอบครัวแต่งานนี้ไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าถูกตำรวจรวบตัวได้เสียก่อนครับ
อา ค่ะ
เอารถมาแต่ในเมืองครับ
เมืองใด ในเมืองเลย ในเมืองเลย รถไฟนี่
รถอัน
มันรถไฟ
รถอบต.ครับ
เออคือออกมาน่ะรถอบต ทำงานอยู่อบตบ่
เคยเฮ็ดครับ
ขโมยรถอบต.จะขับไปหาคนในครอบครัวครับ เป็นภาพทหารพรานจับกุมนายชินราชอายุ 22 ปีครับพร้อมของกลางรถกระบะของอบต.ศรีสองรักจังหวัดเลยคือเขาอยู่จังหวัดเลยคิดถึง
ค่ะ
อายุ
ครอบครัวครับอยู่ที่หนองคายนู่น
22
ก็เลยไปขโมยรถของอบต.ขับไปแต่ไปไม่ถึงนะ
บ้านเลขที่
เสียมาบ่นี่
ครับ เมื่อช่วงวานนี้ทหารพรานสกัดจับนายชินราชผู้ต้องหาได้ในพื้นที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับแล้วไม่ใช่แค่รถที่ยึดได้นะครับที่เขาขโมยมาเจอยาบ้า3เม็ดในกระเป๋ากางเกงและโทรศัพท์มือถืออีก1เครื่องครับตำรวจก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าขโมยรถมาจากอบต.ศรีสองรักจริงจะขับไปหาครอบครัวอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเพราะทนความคิดถึงไม่ไหว
อายุ บ้านเลขที่
ในเมืองเลย
อยากไปเจอครอบครัวแต่มาถูกจับได้เสียก่อนนะครับและยอมรับว่าเสพยาเสพติดมาด้วยเบื้องต้นทหารพรานก็ประสานไปยังตำรวจสภ.เมืองเลยรับตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เออคือออกมา